สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ มาตั้งมอนกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ตั้งมาโดดแล้ว นี่จะเป็นรอบที่สามนะคะที่จะตั้งมอน หรืออายมีไหม เปลี่ยนใจแล้วจึงบอกลาคำสัญญาล้มสบายลืม รักเคยปลื้ม อันนี้ซื้ออะไรใหม่แล้วนะคะ ซื้อมาก่อนค่ะหลังจากที่ รอว่าที่ไหนจะมีอะไรขายก็จะได้มาแล้วนะคะ เก็บได้พอที่เราสัญญาได้สัญญาได้สัญญาได้สัญญา บอกลาตอนนี้ก็ยังไม่อยู่กับไม่มีความหวังที่แต่สัญญาไม่บังอาจ อยากกันลาลา พี่ใจหากับยิ่งนะพัน มันมาอยู่ มันก็มาตก ไม่เข้าหัว มันจะรู้ได้ไง แสดงว่ากินพอดี ไปยาอย่างเดียว นี่เลยพอดี อะไรอะวันนี้ทำไมตั้งไม่ได้ อยากใส่กรงนกเอง อยากได้กรงนกค่ะค่ะอยากลองใส่กรงนกเบิ่งว่าสิงามขนาดไหนมาสิถ้าจะว่า อย่างนี้ พ่อขอยืมเจียวหน่อย ตาเย็นขอยืมเจียวหน่อย เออให้อีกแล้วด้วยจะสองร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้ว มันคือว่าตกเอียงซ้ายนะพี่ มันบ่เอียง นะคะพบกันคลิปหน้านะคะ